เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว รบกวนเวลาเพื่อนๆสักนิดนึงนะครับ UgPhone เป็นโปรแกรมเปิดใน iCloud นะครับ ไม่ได้เปิดในมือถือเรานะ สมมุติเราไปเปิดเสร็จแล้วเนี่ย เราสามารถกดปิดได้เลยครับกดปิดมือถือได้เลย มันจะทำงานของมันเองนะครับ ซึ่งจะสามารถเปิดมือถือทั้งหมด 10 จอ สามารถโหลดเกมต่างๆ ในประเทศจีนได้ไต้หวันได้หมดเลยด้วย APK Pure ตัวนี้นะครับ
ฮะสวัสดีครับมี Luckybear นะครับวันนี้เราอยู่กันในโยกังเอ็มนะครับผม วันนี้มาแจกโค้ดใหม่นะครับ ตอนแรก2โค้ดก่อนเลยกดที่ รูปคนใส่หมวกนะครับ เอ้ยไม่ใช่ครับรูปไอ้นี่คัมภีร์เสร็จแล้วเลื่อนลงมาครับใส่เลยมี2โค้ดโค้ดเก่าหมีไม่เอามาลงนะเพราะว่ามันน่าจะหมดแล้วนะครับ กิจกรรมใหม่ตามที่หมีบอกเลยครับมาตอนเที่ยงคืนมีอะไรบ้างก็มีในส่วน login นะครับของฟรีนะครับ สรุปเติมอย่างเดียวเลยนะครับต่อไปอันที่2ก็คือชุดคริสต์มาสนะครับโอ้ย Jingle Bell Jingle Bell แต่ต้องเติมเงินนะครับ379 บาทเท่านั้นชุดค่อนข้างน่ารักอยู่นะครับ ต่อไปอันที่3ก็เป็นในส่วนจำนวนซื้อโอ้โหเงินซื้อทุกอย่างเอาสามารถเลือกได้อะไรแบบนี้นะครับ เลือกแล้วก็ใส่ไป <laughs> เติมอย่างเดียวเลยจริงๆ โอ้โหทุกราคาก็โชคดีครับ <laughs> โชคดีเลยอันที่4ก็เติมเราเติมหมดทุกอย่างเลยชิบหายแล้วมีดาบแฟชั่นด้วยครับประมาณนี้เรียบร้อยจบเรียบร้อยครับ แล้วก็มีอีกกิจกรรมหนึ่งก็อย่าลืมเล่นด้วยนะครับก็เป็นในส่วนนี้ ต้องเติมเงินก่อนนะเล่น29 บาทมีบวกตีบวก6แล้วก็129 บาทบวก7นะครับ ต่อไปเป็นในส่วนเซฟ150ตอนนี้โอ้โหมีคนไปเล่นเยอะมากเลยนะก็ ถือว่าถ้าเกิดใครอยากไปเริ่มเล่นใหม่ตอนนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีครับเซฟ150ต่อไปคำถามคือเล่นอาชีพอะไรมีขอแนะนำอาชีพดาบเลยครับเพราะว่าดาบสามารถที่จะ ปั่นเลเวลได้ตอน55นะครับ ผมว่าดาบจะมี skill หมู่นะพอเรามี skill หมู่เสร็จเพื่อนๆก็สามารถปั่นเนี่ยโดนทีหลายตัวเลยครับแล้วเลเวลเพื่อนๆจะไวมากพอเลเวลเพื่อนๆไวมากหลังจาก55เพื่อนๆก็เก็บเลเวลครับกดที่มังกรเห็นไหมนี่ไล่ไปตามเลเวลเลยครับ พยายามไปตี map ที่คนไม่มีถ้าเกิดเราเริ่มเร็วใช่ไหมเราไปก่อนเราก็หาของในตลาดมาขายได้ก่อนนะครับ วิธีดูค่าของในตลาดก็คือกดที่ขวาล่างเลยครับ market เสร็จแล้วทำไงต่อก็เรียกคำว่าเรียกดูเลยครับไล่ดูราคาเลยถ้าเกิดเพื่อนๆสามารถที่ไปไกลได้เพื่อนๆก็เปิดตลาดได้ใช่ปะเปิดตลาดขายคนแรกมันก็รวยอยู่แล้วรีบมารีบกลับรีบมารีบขายก็ต้องรวยอยู่แล้วนะครับประมาณนี้ มันมีปั๊มเงินไอ้นี่อยู่นะยุทธจักรแต่ว่าตอนนี้มีบางคนโดนแบนอยู่มีแล้วไม่ค่อยแนะนำนะครับ ก็ใครอยู่เอาแล้วกันประมาณนี้ ถ้าเกิดใครจะเอาไกด์นักดาบแบบว่า ละเอียดเลยก็ดูได้ครับคลิปเก่าหมีมีลงบอกนะครับ ก็ประมาณนี้ครับแนะนำเพื่อนๆนะครับขอให้คนเล่นเกม Yulgang M อย่างมีความสุขนะครับแล้วเจอกันนะครับ